แถมยังเดินเข้าถ้ำนะคะ ที่ดูน่ากลัวไปด้วย ในถ้ำมีเสียงโฮกโฮกดังออกมานะคะ pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย คุณตากับผีน้อยทั้ง10 ตอนสวัสดีเพื่อนใหม่ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นภาคต่อจากเล่มที่แล้วค่ะ เมื่อผีน้อยทั้ง10นะคะ เป็นมีเพื่อนใหม่คือหลานของคุณตานั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าหลานของคุณตาเนี่ยมักจะขี้อายนะคะ ใส่หมวกไว้ตลอด ไม่ยอมเปิดเผยใบหน้าค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องจะจบลงอย่างไรค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย ชวนคุยนะคะ โดยคุณหมอประเสริฐค่ะ มีคำแนะนำนะคะ อ่านอย่างไรให้สนุกและเล่มนี้ดีอย่างไรค่ะ ที่บ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งใกล้ป่าใหญ่ มีคุณตาและผีน้อยทั้ง10อาศัยอยู่ด้วยกันนะคะ วันนี้หลานชายของคุณตาจะมาเที่ยวที่บ้าน คุณตาและเหล่าผีน้อยจึงมารอรับค่ะ แล้วก็พบว่าหลานชายคนนี้นะคะ ไม่ยอมถอดหมวกที่สวมอยู่เลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เงียบๆนะคะ เขาใส่หมวกทั้งตอนกินอาหาร ตอนอาบน้ำ แล้วก็ตอนนอนค่ะ จนผีน้อยเริ่มทนไม่ไหวนะคะ ถามว่าอยู่บ้านทำไมไม่ถอดหมวกออกมา พยายามดึงหมวกของเด็กชายค่ะ เด็กชายเลยเอาคืนนะคะ ดึงผ้าของผีน้อยบ้าง ผีน้อยพากันร้องไห้ค่ะ คุณตาก็เลยกลุ้มใจนะคะ แล้วก็ปล่อยให้คุณหลานเนี่ยใส่หมวกต่อไปค่ะ วันต่อมานะคะ คุณตาพาทุกคนไปตั้งแคมป์ค่ะ ผีน้อยนะคะ ก็ช่วยทำงานอย่างมีความสุขนะคะ แต่ว่าเด็กชายเนี่ยไม่ช่วยอะไรเลยค่ะ ฝากดูแลหลานตาด้วยนะ อย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียว คุณตาบอกเหล่าผีน้อยค่ะ ผีน้อยทั้ง10นะคะ จึงอยู่ข้างๆเด็กชายตลอดเวลา แต่เด็กชายนะคะ เดินเข้าป่าไปไม่สนใจอะไรเลยค่ะ แถมยังเดินเข้าถ้ำนะคะ ที่ดูน่ากลัวไปด้วย ในถ้ำมีเสียงโฮกโฮกดังออกมานะคะ โอ้ สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่สีน้ำตาลคำรามในความมืดค่ะหนีเร็ว ทุกคนรีบวิ่งหนี แต่ว่ามีผีน้อยตนหนึ่งนะคะ ถูกจับเสียก่อนค่ะ โอ้ อ้าว ผีน้อยทั้ง10ของคุณตานี่นา หมีที่เพิ่งตื่นจากนอนกลางวันพูดขึ้นค่ะ เหล่าผีน้อยนะคะร้องไห้เสียงดังเพราะไม่เคยเจอเรื่องที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อน แล้วเด็กชายก็หายไปแล้วค่ะ เด็กชายนะคะกำลังลงไปเก็บหมวกที่ถูกลมพัดปลิวไปค่ะ กลางแม่น้ำ แล้วก็เผลอตกแม่น้ำไปนะคะ และข้างหน้ามีน้ำตกด้วยทุกคนนะคะ รีบเข้าไปช่วยเด็กชาย และคุณหมีนะคะ ก็วิ่งมากลางแม่น้ำค่ะ อุ้มเด็กชายขึ้นไปนะคะ เด็กชายปลอดภัยแล้ว พอถึงฝั่งนะคะ เด็กชายก็ร้องไห้โฮค่ะ คุณตาก็เลยเอาเสื้อคลุมให้เด็กชาย แล้วก็กอดเบาๆนะคะ แล้วก็พากลับมาที่แคมป์มากินอาหารเย็นกันค่ะ หลังจากนั้นทั้งวันนะคะ ก็เต็มไปด้วยเสียงแห่งความสนุกสนานค่ะ และเสียงที่ดังและสดใสที่สุดก็คือเสียงของเด็กชายนั่นเอง ดูสิทุกคนเที่ยวเล่นกันจนเหนื่อยเลยนะคะ ทำให้ต้องเข้านอนเร็วเลย สรุปหลังอ่านค่ะ ชวนเด็กๆคุยเรื่องหมวกใบโปรด ทำความรู้จักเพื่อนใหม่ การไปตั้งแคมป์ และก็คุยเรื่องปลอดภัยไว้ก่อนด้วยค่ะ ในชุดคุณตากับผีน้อยทั้ง 10 จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 เล่ม พิงได้รีวิวเรื่องของขวัญสุดมหัศจรรย์ไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปนี้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ